พืชทุเรียนต้องการธาตุอาหารอะไรมากที่สุด มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ ธาตุอาหารที่พืชทุเรียนต้องการมากที่สุดนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงวัยของต้นทุเรียน โดยตอนเริ่มต้นนะครับ ช่วงที่ยังเล็กอยู่พืชทุเรียนนะครับ ต้องการการเจริญเติบโตนะครับ โดยที่นะครับผลิตใบนะครับ แล้วก็ทำลำต้นนะครับ ให้เติบใหญ่แข็งแรงนะครับ ดังนั้นนะครับ พืชทุเรียนช่วงนี้นะครับ ต้องการธาตุอาหารไนโตรเจนนะครับ หรือว่าตัวย่อว่า N มากที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงอายุตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนถึงอายุประมาณ 3-4 ปีนะครับ ต่อไปครับช่วงที่2นะครับก็คือช่วงออกดอกนะครับ ช่วงออกดอกเนี่ยพืชทุเรียนนะครับก็ต้องการธาตุอาหารนะครับไปบำรุงดอกนะครับ เพื่อให้ดอกไม่ร่วงหล่นนะครับ แล้วก็ดอกดกจำนวนดอกมากนะครับธาตุอาหารที่พืชทุเรียนต้องการมากที่สุดในช่วงเวลานี้นะครับก็คือธาตุอาหารฟอสฟอรัสนะครับหรือว่าตัวย่อว่า P เป็นตัวที่จะช่วยบำรุงนะครับ ดอกของพืชทุเรียน ช่วงเวลาที่3นะครับก็คือช่วงเวลาที่พืชทุเรียนออกผลนะครับ หลังจากที่ออกดอกแล้วนะครับ ผลทุเรียนก็จะออกตามมานะครับ โดยที่นะครับการบำรุงผลพืชทุเรียนนะครับ ก็คือต้องให้ธาตุอาหารกับพืชทุเรียนนะครับ โดยธาตุอาหารที่จำเป็นที่สุดนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็คือตัวโพแทสเซียมนะครับหรือว่าตัว K นะครับถ้าใส่นะครับก็คือจะช่วยนะครับให้ผลผลิตนะครับหรือว่าลูกทุเรียนนะครับมีความสมบูรณ์นะครับ เนื้อแน่นนะครับรสชาติดีกล่าวโดยสรุปนะครับธาตุอาหารที่พืชทุเรียนต้องการนะครับ มีไนโตรเจนนะครับ ตัวย่อว่า N นะครับช่วงทำใบและก็ทำต้นฟอสฟอรัสนะครับตัวย่อว่า P นะครับช่วงทำดอก แล้วก็โพแทสเซียมนะครับตัวย่อว่า K ช่วงทำผลครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจ มีคลิปใหม่ลงทุกวัน สวัสดีครับ